ยังได้อยู่แมนยูแมนยูส่งให้ ส่งให้โชค
ผู้ภาคพูดพูด
ก็แล้วกันนะครับคมคำ
เฮ้ย
ที่บ้านที่ไปบ้านท่านตุลาไว้แล้ว
เพราะมันดันไปผู้เดียว
เล่นนะครับ
นักภาคเราบอกคมเชียร์นักภาคนักภาค
เสียหน้าประตูไปนิดเดียว
เออ
รับเจ้า
แม่น
ไอ้ก็ล่าไปเบิ่งบัด
เออ แม่นพ่อเด้อเว้ยมันก็แม่นพ่อเด้อ
ตากล้อง